สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JasminesJ569 นะคะ วันนี้ก็จะมาถึงในส่วนของช่วง Pick Cards of the Day นะคะ กับหัวข้อที่ให้ทางผู้ฟังฝากเอาไว้นะ หัวข้อนี้ชอบมากนะ เขาถามว่า คนที่เราคุยอยู่เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาชอบผู้หญิง หรือผู้ชายนะคะ เขาถามแบบนี้นะ แต่ว่าแจงขออนุญาต เพิ่มให้อย่างว่าผู้หญิงผู้ชายหรือไบกันแน่นะคะ งั้นก็จะแบ่งเป็น 5 กองแล้วกันนะคะ แล้วก็กองละ 3 ใบนะคะ มาดูกันนะคะ กติกาเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวแจงขอ อันนี้เป็นกองที่ 1 กองที่ 2 3 4 5 นะคะ ได้ไหมแป๊บนึงนะคะ ขอจัดมุมกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 กับคำถามที่ว่าเขาชอบผู้หญิง ผู้ชาย หรือเขาได้ทั้งสองเพศนะคะ นะก็ลองดูนะความรักมันก็มีหลายหลายแบบมากๆในช่วงระยะเวลา หลังๆมานี้นะคะ ก็เราก็ลองดูแล้วกัน อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการทำขำๆนะคะ ลองดูนะ หยิบไพ่เสี่ยงทายกันดูนะคะ คล้ายๆกับคุกกี้เสี่ยงทายนะ โอเค เริ่มกองที่ 1 เขาชอบผู้ชาย ผู้หญิง หรือว่า ชอบทั้งสองเพศนะคะ มาดูก่อนผู้ชายนะคะ เขาชอบผู้ชายหรือเปล่า ก็น่าจะให้ความสนใจผู้ชายอยู่นะ แล้วถ้าผู้หญิง สองเพศ ถ้าเป็นแบบนี้จังมองว่าเขาน่าจะให้ความสนใจที่ผู้ชายมากกว่า ใครเลือกกองที่1เนี่ยจังมองว่าเขาน่าจะชอบผู้ชายนะคะ มากที่สุดนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ ลองดู อันนี้กองที่1นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกองที่2เขาชอบผู้ชาย ผู้หญิง หรือว่าสองเพศ น่าจะให้ความสนใจที่ผู้หญิงมากกว่านะคะ ไม่น่าจะชอบ ผู้ชายหรือไม่น่าจะชอบทั้งสองเพศ น่าจะเป็นลักษณะของการชอบผู้หญิงนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ ถ้าเป็นกองที่3นะคะ เขาชอบผู้ชาย เขาชอบผู้หญิง หรือว่าสองเพศ ผู้ชายเนี่ยน่าจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ ผู้หญิงนะน่าจะเป็นคนที่แบบอยากมีครอบครัวมากกว่าเข้าใจว่าใครหยิบกองนี้จังเข้าใจว่าเขาน่าจะชอบผู้หญิงนี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กองที่4นะคะ เขาชอบผู้ชาย เขาชอบผู้หญิง สองเพศ อันนี้เหมือนได้ทั้งสองอะได้ทั้งสองเพศอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะมีครอบครัวถึงว่าเขาจะชอบผู้ชายก็ดีแต่ยังไงสุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะมีครอบครัวมีแม่ของลูกมากกว่านะคะตรงนี้นะ แล้วก็กองที่5นะคะ ผู้ชาย ผู้หญิง2เป็นไปได้ว่ากองที่5ก็น่าจะ เลือก2อย่าง2เพศเลยนะคะอ่ะตรงนี้ก็ลองดูนะคะขำๆลองดูกันว่าอะไรยังไงเป็นการเสี่ยงทายขำๆลองดูกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ